วันนี้นะครับน้องๆเพื่อนๆจากบ้าน Academy มาไม่ได้มาร้องเพลงแค่นี้ยังมีเพลงพิเศษ
อือฮึ
พิเศษขนาดไหนครับตูนครับ
ใส่ไข่
ก็พิเศษมากใส่ไข่นะครับใส่ไข่ใส่ถุงกลับบ้าน
จะบ้าหรือไง
ไม่ใช่อันนี้เรียกได้ว่าเป็นเพลงประจำชาติจริงๆของทุกรุ่นนะครับถ่ายทอดสืบต่อกันมาครับผม
ฮะ
ร้องได้ไหมร้องได้ไหม ร้องได้นะ ทั้งหมดร้องได้นะ
หกชาติแล้วพี่ร้องไม่ได้ก็ไม่รู้ยังไงนะฮะ
จะบอกว่ามีมีอยู่คนเดียวที่ร้องไม่ได้
ใครครับ
ผมเองครับ
โอ้โหพี่
บนทางเดินทงงามงามงามจำจำได้แค่นี้จริง
เฮ้ย อย่าร้องเวอร์ชันอื่น
ไม่เข้าใจพี่พี่อายุเกินสมัครไม่ได้แล้ว
โอ้โห
แต่ผมรักพี่นะ
พระแพงพระแพงตีขึ้นมาเอาพระตบมือนะต้อนรับพะแพงตี๋นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ต้นกระนัดมาด้วยขึ้นมาเลย ขึ้นมา
ไม่ออกเลย
ไม่ยอมออกเลย
ไม่ยอมเลย
เออเออเออ
สวัสดีครับ
เอ อ
ทำอะไรกันอยู่ทำอะไรกันอยู่อ่ามาแล้วมาแล้ว
ไม่ยอมออก
ขาดไปคนหนึ่ง อ่ะเพลงประจำชาติคุณร้องได้
ฮะ
ทุกคนร้องได้
ครับ
ผมขออนุญาตไปฝึกร้องอยู่ข้างหลังแล้วกันนะครับเชิญ
เอาเดี๋ยวก่อนสิ อยู่ร้องด้วยกันไหมพี่
เชิญเลยครับ
โอเคครับ music ครับ music ไม่มานะฮะ
เรามาลำลึกความหลังกันหน่อยนะ
บนทางเดินแห่งความฝัน อาจไม่มีคนแดงรู้ทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน แต่จุดหมายปลายทางทุกใจจะพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
คนเดิมที่ตรงนั้น ใจใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะล้ม จะเหนื่อยก็ตามแค่ที่ลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้
สักเท่าไหร่ทุ่มเทได้ไหม
เอาพร้อมกันครับ อ้าวขอมือหน่อยครับข้างบนครับ เคสสุดท้ายแล้วนะครับ สามชั้นสี่ครับ สวัสดีครับ อ่า
เอาได้แล้วข้างบน
ใครมีป้ายไฟยกได้
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาในใจฝันจะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ ใจของคนอย่างฉันจะได้ฝัน ของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่ท้อไม่เคยถอย บอกกับใจว่าสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน
เตรียมตัวร้องนะคะซีซั่นหกจะมาแล้วนะคะ ยังไงก็ต้องหัดร้องไว้
ปีที่หก
Can I be
อันรอบสุดท้ายนะฮะช่วยกันร้องสุดเสียงนะครับ One, two, three ไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปคว้าเอามาใจฝัน จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปไขว่คว้าเอามาใจฝันจะไปถึงปลายทางในวันของเราจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
เย้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ